สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยคลิปเจ้าคุณพระสินีนาฏลองตีกลองยาวอีสานเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจันเจ้าอัครพักษ์สมาชิกเพจกลุ่มรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้โพสต์ข้อความถึงความประทับใจพร้อมภาพเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีเมื่อครั้งเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดขอนแก่นโดยเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้มอบผ้าไหมให้เป็นผ้าไหมมัดหมี่ชนบทตีนสิ้นสีน้ำเงินลายดอกพิกุลสีผ้าสิ้นสีน้ำหมากคุณจันเจ้าบอกว่าจะเก็บถนอมไว้ตลอดชีวิตและนับเป็นเกียรติแก่ครอบครัวและวงตระกูลเป็นอย่างยิ่งคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่และวงตระกูลขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์และเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีตราบนิจนิรันดร์นอกจากนี้คุณจันเจ้ายังโพสต์ภาพและคลิปวิดีโอเป็นคลิปเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีทดลองสาธิตวิธีการสาวไหมกรรมวิธีการผลิตผ้าไหมบรรยายโดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดขอนแก่นและสาธิตการย้อมผ้าแบบธรรมชาติบรรยายโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าไหมมัดหมี่บ้านหัวฝายอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นและคลิปเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีลองตีกลองยาวอีสานสร้างความประทับใจให้กับประชาชนที่มารอต้อนรับเป็นอย่างมากขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ